นาย ณภัทรและแม่หมูตกเป็นเป้าชาวเน็ตหลังคลิปเก่าถูกนำมาตีความใหม่ คลิปวิดีโอสั้นๆบน TikTok กลายเป็นต้นเหตุของดราม่าครั้งใหญ่ในโลกออนไลน์คลิปดังกล่าวเผยให้เห็นนาย ณภัทรและแม่หมูพิมพ์ผกากำลังเดินทางด้วยรถหรูโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าทริปน่านพี่นายแม่หมู ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงในหมู่ชาวเน็ตจำนวนมากเนื่องจากช่วงเวลาเดียวกันนาย ณภัทรเพิ่งเดินทางไปทริปน่านกับหนุ่มกรรชัยหลายคนจึงเชื่อว่าคลิปนี้คือคลิปใหม่ที่บันทึกในทริปเดียวกันทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างนาย ณภัทรและแม่หมูที่หลายคนมองว่าแม่หมูยังคงห่วงลูกชายมากเกินไปแม้ว่านาย ณภัทรจะมีแฟนสาวอย่างใบเฟิร์นแล้วก็ตาม ประเด็นที่หนึ่งความสัมพันธ์แม่ลูกที่ดูใกล้ชิดเกินไปในสายตาชาวเน็ต ชาวเน็ตบางส่วนแสดงความคิดเห็นอย่างรุนแรงตั้งคำถามถึงเหตุผลที่แม่หมูต้องร่วมทริปกับลูกชายบางคนถึงกับกล่าวหาว่าแม่หมูกลัวลูกชายจะมีครอบครัวหรืออาจเป็นเพราะความห่วงใยที่มากเกินไปจนสร้างความอึดอัดให้กับนาย ณภัทรคำวิจารณ์เหล่านี้รุนแรงถึงขั้นกล่าวหาว่าแม่หมูเป็นสาเหตุที่ทำให้ใบเฟิร์นตัดสินใจอย่างยากลำบากและบางคนยังเปรียบเทียบภาพลักษณ์ของนาย ณภัทรในคลิปนี้กับภาพลักษณ์ในทริปน่านกับหนุ่มกรรชัยโดยกล่าวว่าเห็นแต่ละรูปที่นายลงก่อนหน้าของทริปน่านอย่างเท่ พอเห็นคลิปนี้เท่านั้นแหละเป็นน้องนายเด็กน้อยไปเลย นี่สะท้อนให้เห็นมุมมองของชาวเน็ตที่มองว่าความสัมพันธ์แม่ลูกที่ดูใกล้ชิดเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตส่วนตัวของนาย ณภัทร อย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตอีกด้านหนึ่งกลับมองว่านี่อาจเป็นการสร้างกระแสการปล่อยคลิปเก่าออกมาในจังหวะที่เหมาะสมเพื่อสร้างความสนใจและอาจเป็นการสร้างความแตกแยกในกลุ่มแฟนคลับเพื่อจุดกระแสดราม่าทำให้เกิดการพูดถึงอย่างต่อเนื่องซึ่งจะส่งผลดีต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ในทางอ้อม ประเด็นที่สองพลังของแฟนคลับในการแก้ไขสถานการณ์ ในขณะที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์กำลังทวีความรุนแรงแฟนคลับของนาย ณภัทรและแม่หมูจำนวนมากได้ออกมาชี้แจงและปกป้องศิลปินที่ตนเองชื่อโดยระบุว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปเก่าที่ถ่ายทำเมื่อสองปีก่อนเป็นทริปไปเขาใหญ่กับกลุ่มเพื่อนไม่ใช่ทริปน่านที่ไปกับหนุ่มกรรชัยพวกเขายังชี้ให้เห็นว่ารถที่ปรากฏในคลิปมีสีเขียวต่างจากรถสีฟ้าที่นาย ณภัทรใช้ในทริปน่านการออกมาแก้ข่าวของแฟนคลับอย่างรวดเร็วแสดงให้เห็นถึงพลังและความมุ่งมั่นในการปกป้องศิลปินที่ตนเองรักและความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ดราม่าลุกลามบานปลาย ไปมากกว่านี้ ถึงกระนั้นมุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มกลับมองว่าการออกมาแก้ข่าวของแฟนคลับอาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อปกป้องศิลปินแต่เบื้องหลังอาจมีการจัดการเรื่องราวให้เป็นไปตามที่ต้องการเพื่อสร้างความสนใจและเพิ่มจำนวนผู้ติดตาม สรุป กรณีคลิปวิดีโอของนาย ณภัทรและแม่หมูสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของโลกโซเชียลมีเดียและความสำคัญของการตรวจสอบข้อมูลก่อนแชร์ความเข้าใจผิดเล็กน้อยสามารถนำไปสู่ดราม่าครั้งใหญ่ได้และในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงพลังของแฟนคลับและวิธีการจัดการกับสถานการณ์วิกฤตในโลกออนไลน์อย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการตีความและการรับรู้ของสังคมโดยเฉพาะในยุคที่ข่าวสารแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วและยากที่จะควบคุม